สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้ทำการมาที่ บ้านคำ คำ ไม่น่าใช่ครับน่าจะเป็น วังตามัวนะครับ ตอนนี้เราก็จะ มาดูการกินข้าวของคณะกองยาว บ้านหนองบัวครับก็คือกองยาวไทยกะเลิงนะครับ นี่ก็กินข้าวกันอยู่นะครับ เรามาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องกองยาวนะครับ แล้วกำลังรอ คนกินข้าวเสร็จนะครับเพื่อจะซ้อมต่อนะครับ เราจะรับงานนะครับรับงาน สี่พัน บาทนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นหน้าตาของเครื่องนะครับ มีฮอนห้าตัวนะครับตู้เบสสองนะครับ ก็นี่รถไถยันมาที่ลากมานะครับจากบ้านหนองบัวมาบ้านวังตามัวนะครับ อันนี้ก็ผมกินไอติมเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอามาทิ้งขยะครับ เจอกัน อี พี สองนะครับ ต่อจากส่วนที่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็ส่วนที่สองนะครับตอนนี้กำลังติดตั้งเครื่องนะครับตอนนี้ก็ กำลังติดตั้งเครื่องเตรียมจะซ้อมนะครับตอนนี้ทุกคนก็พร้อมกันแล้วหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ อันนี้ก็ กำลังแต่งตั้งเครื่องว่าเช็คเครื่องว่าดีหรือไม่นะครับตอนนี้กำลัง ใส่น็อตนะครับนี่ครับ กองก็ทำการตึงตากแดดไว้แล้วนะครับ นี่ครับนี่คือชมหน้าคนตีกลองนะครับ นี่คือกองยาว ไทยกะเลิงนะครับบ้านหนองบัวกุลุโคครับ นี่ครับ ทุกคนนะครับนี่ตอนนี้ก็กำลังใส่น็อตอยู่นะครับ กำลังเอาประแจไขอยู่นะครับ ให้มันแน่นๆเพื่อจะใส่กองโซโล่เข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ส่วนที่สามคือส่วนที่เล่นพิณนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ ไหว้ครูเพื่อจะเล่นนะครับให้เปิดทางให้ ราบรื่นทุกอย่างนะครับให้มีคนจ้างเยอะๆได้เงินเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไหว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายรอบๆไว้ดูนะครับนี่ครับ ทีมงานกองยาวไทยกะเลิงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านศรีนวลนะครับกำลังทำการไหว้ครูอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ไหว้เสร็จแล้วนะครับเตรียมจะตั้งเครื่องนะครับ รอดูว่าเราจะตั้งเครื่องนะครับ อันนี้ทุกคนกำลังลุกขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็จะมีชิงมีฉาบนะครับ แล้วก็ทำการ ทาหน้าแต่งตัวนะครับ ปะปงปะแป้งนะครับ นี่ครับ ปะแป้งนะครับ นี่ครับ มีเหล้าขาวด้วยนะครับ นี่ก็คือตอนที่ผมกำลังเล่นนะครับ ที่จริงก็ จากบ้านบ้านจากไอ จากแห่กองยาวลงไปเอาพระอุปคุตประมาณสองกิโลครับ ไปกลับประมาณสี่กิโล แล้วก็มาถึงวัดนะครับ แล้วก็เล่นต่อเนื่องอีกประมาณสองชั่วโมงนะครับ ไปครับ ไปฟังเสียงพิณผมครับ อันนี้พ่อผมถ่ายให้นะครับ เพราะว่าผมถ่ายไม่ได้ ผมเล่นพิณอยู่ครับ เห็นผมไหมครับนะครับ